คนเฮาถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าคู่คนคู่ประเทศก็ได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบรรลุล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนกาหนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมื่อหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วจนมากาดนัดมอกอ ของกิน ปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หับในที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกันหูก่อนหูตันป้องกันได้เจ้า วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการก็อยู่พร้อมกับคุณหมอทีมงานจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยดูแลอยู่นะคะวันนี้เรารู้จักวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กเล็กนะคะเด็กอายุตั้งแต่หกเดือนถึงสี่ปีเป็นไฟเซอร์ฝาสีแดงกับคุณหมอสิดาพันธ์ยุตบุตรนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่เล่าให้เราฟังเรียบร้อยแล้วก็เริ่มให้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปทุกวันศุกร์นะคะเว้นวันหยุดนะคะตะเลิกตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองโมงนะคะ สิบสี่นาฬิกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์เเก้าห้า หนึ่งสองสาม สองหนึ่งศูนย์แปด นะคะ ตอนนี้มาขอความรู้กันต่อกับคุณหมอว่าช่วงอากาศหนาวเย็นในภาคเหนือเราเนี่ยค่ะคุณหมอคะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพกันอย่างไรเพิ่มเติมโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้สูงอายุครอบครัวมกเราแล้วก็ทุกกลุ่มวัยอะค่ะคุณหมอคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะเนาะการเข้าสู่หน้าหนาวก็คืออ่าเขาเรียกจะมีอุณหภูมิที่ลดต่ำลงก็มีโอกาสที่ทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้เพราะฉะนั้นนะช่วงนี้เราอาจจะต้องดูแลตัวเองคืออย่างแรกคือหนึ่งก็คือทำร่างกายให้อบอุ่นค่ะคือถ้าอากาศหนาวก็ต้องหาเสื้อหนาวมามาใส่ นะคะเพื่อเพื่อให้ร่างกายเรามีความอบอุ่นแต่เสื้อหนาวในที่ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะมีเสื้อมือสองด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอาจจะต้องดูคุณภาพของเสื้อมือสองว่าเอ๊ะมันสะอาดไหมคือถ้าไม่ได้รับการทำความสะอาดเนี่ยมันเป็นแหล่งของเชื้อโรคได้นะคะอย่างแรกอย่างที่บอกคือทำร่างกายให้อบอุ่นอย่างที่สองก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะการกินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้ทุกโรคเลยก็คือ ในผู้สูงอายุมักจะกินเขาเรียกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ค่อนข้างน้อยซึ่งทำให้มีโอกาสเสี่ยงจะขาดธาตุเหล็กได้และก็ธาตุเหล็กจะมีผลอย่างไรมีผลในการสร้างภูมิคุ้มกันและทำให้เวลาเราไม่สบายเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อโรคได้เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุ ที่ที่ไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์อะค่ะก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะป่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เหมือนแบบทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นแต่ถ้าฟันไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเลี่ยงไปกินพวกไข่ค่ะพวกไข่โดยเฉพาะไข่แดงเนี่ยค่ะจะมีธาตุเหล็กค่อนข้างเยอะเราอาจจะเลี่ยงไปกินโปรตีนจากไข่หรือจากเต้าหู้ที่ที่เหมือนมี เนื้อที่ค่อนข้างนิ่มถ้าคนที่คนแก่ที่มีปัญหาในเรื่องของฟันเนี่ยก็สามารถที่จะกินตรงนี้ได้สามค่ะในเรื่องของการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยค่ะคือไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปออกกำลังกายตามฟิตเนสหรือยิมต่างๆการที่เราทำงานทำสวนทำไร่เนี่ยก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายได้ใช้แรงงานเนี่ยแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงอากาศค่ะอากาศ ตอนนี้ก็คือถ้าเราเริ่มเผากัน ภาคเหนือเราตอนนี้เราจะมีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากการเผาไหม้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อเรารับได้ไปเรื่อยๆมีโอกาสเสี่ยงอย่างไรมันเป็นอนุภาคที่เล็กเข้าไปในปอดได้มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะมีปัญหาในปอดเป็นโรคปอดเป็นมะเร็งปอดได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อากาศไม่ดีแต่ถ้าถามว่าถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า มันขึ้นสูงล่ะทำอย่างไรแน่นอนค่ะการใส่หน้ากากปัจจุบันนี้นอกจากป้องกันโรคต่างๆได้แล้วก็ยังป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แต่เราก็ต้องเลือกหน้ากากที่มีมีป้ายบอกว่าสามารถป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ที่สามที่สุดท้ายก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะอารมณ์ถ้าเราอารมณ์ดีจิตใจดี ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นโดยรวมแล้วก็คือการถ้าเราดูแลสุขภาพที่ดีเราก็จะสามารถป้องกันโรคได้แต่ถ้าเราไม่สบายล่ะมันแน่นอนความเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่สามารถที่จะห้ามกันได้พระพุทธองค์ยังบอกว่าคนเราต้องเกิดแก่เจ็บแล้วตายเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เจ็บแต่เมื่อเราเจ็บเราป่วยแล้วเราจะทำอย่างไรแน่นอนค่ะว่าเมื่อเราเริ่มไม่สบายอาการที่เราเป็นบ่อยก็คืออาจจะมีไข้มีน้ำมูกมีไอนี่คือการบ่งบอกว่าเราอาจจะมีการติดเชื้อทางเดินหายใจพวกนี้ก็คือแน่นอนว่าช่วงแรกเราอาจจะพักผ่อนกินน้ำอาจจะใช้สมุนไพรช่วยเช่นฟ้าทะลายโจรแต่ถ้าหลายๆวันเข้า สองสาม วันอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วค่ะเพื่อให้คุณหมอได้ตรวจรักษาและดูว่าเรามีโรคแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านั่นก็เป็นการดูแลขั้นต้นค่ะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ก็ยังมี
ค่ะ
บางวันอากาศร้อนอยู่นะคะบางช่วงก็จะมีฝนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้อง
มันพออากาศเปลี่ยนแปลงเลยทำให้เราอาจจะปรับอุณหภูมิร่างกายไม่ค่อยได้อาจจะเกิดการเจ็บป่วยได้แต่ส่วนใหญ่การเจ็บป่วยมักจะเกิดจากการติดเชื้อโรคและบางทีผู้สูงอายุอาจจะติดจากลูกหลานได้ค่ะ
อืม
บางทีอยู่บ้านก็คือลูกหลานอาจจะเอาเชื้อมาให้ผู้สูงอายุเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องต้องระวังกัน
ค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่เราก็ต้องไม่ไม่ใกล้ชิดผู้สูงอายุเกินไปใช่ไหมคะช่วงโควิดสิบเก้า
ใช่ค่ะเพราะผู้สูงอายุก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่
อืม
และก็เป็นกลุ่มเสี่ยงของโควิดอยู่คือถามว่าช่วงนี้โควิดประเทศไทยเราอาจจะลดลงก็จริงแต่ว่าก็ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะยังตรวจพบอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามาตรการการ สวมหน้ากากการล้างมือบ่อยๆและการเว้นระยะห่างในที่ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นมาตรการที่ป้องกันได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
และก็ป้องกันได้หลายๆโรคด้วยค่ะ
ค่ะเอ่อช่วงก่อนคุณหมอว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆใช่ไหมคะแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> ก็ยังใช้มาตรการสามอได้ด้วยใช่ไหมคะอาหารอาออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์
ใช่ค่ะ อาหารอารมณ์ออกกำลังกายอากาศ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แถมด้วยอากาศที่คุณหมอบอกนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> แถมอีกอหนึ่งนะคะออากาศนะคะ
ใช่ค่ะ ออกอากาศค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ผักผลไม้ช่วงนี้ผลไม้ตามฤดูกาลก็ยังบริโภคได้อยู่ใช่ไหมคะหมอคะ
ได้ค่ะผลไม้ประเทศไทยเรามีความโชคดีที่เรามีผลไม้ที่หลากหลายและมีตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถบริโภคผักผลไม้ได้ได้ตลอดเลยแล้วก็ พวกผักผลไม้มันจะมีวิตามินค่ะวิตามินเป็นตัวช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะ บางทีผักผลไม้มีการใช้ยาฆ่าแมลงเราก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดแช่ผักแช่ผักผลไม้เพราะเราจะได้ไม่ไปรับเขาเรียกว่ายาฆ่าแมลงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ต้องล้างนะคะด้วย
ใช่ค่ะล้างล้างอาจจะแช่ด่างทับทิมหรือว่าแช่ผงฟูอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะซึ่งมันจะมีรายละเอียดตามชุดความรู้ต่างๆนะคะที่เราสามารถที่จะดูวิธีการทำความสะอาดผักผลไม้ได้
น้ำ ค่ะ อืม ค่ะช่วงนี้ก็ต้องอาหารก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็เป็นคำแนะนำในการดูแลสุขภาพง่ายๆนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้สูงอายุเรานะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วก็ทุกกลุ่มวัยด้วยนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยเราก็ห่วงใยสุขภาพพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มวัยด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ ช่วงนี้ค่ะตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงนนนะคะวัยทำงานวัยรุ่นวัยทำงานจนถึงผู้สูงอายุเรานะคะทุกกลุ่มวัยให้มีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะก็ฝากเพิ่มเติมช่วงท้ายเผื่อท่านผู้ฟังอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ไฟเซอร์ฝาสีแดงสำหรับเด็กเล็กๆใช่ไหมคะคุณหมอคะหก หกเดือนจนถึงสี่ปีตอนนี้มีมาแล้วจะเริ่มตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปที่โรง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่หรือว่าโรงพยาบาลแม่และเด็กเดิมทุกวันศุกร์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองใช่ไหมคะหมอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์อีกนิดนึงก็ได้ค่ะช่วงท้ายค่ะคุณหมอคะ
ศูนย์เก้าห้าค่ะหนึ่งสองสามสองหนึ่งศูนย์แปดค่ะ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งสองสาม สองหนึ่งศูนย์แปดนะคะก็ทุกวันศุกร์ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองนะคะ สิบสี่นาฬิกาเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็พาเด็กๆไปรับวัคซีนกันได้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กเล็ก หก เดือนถึง สี่ ปีไฟเซอร์ฝาสีแดงค่ะวันนี้เวลาของเราน่าจะหมดลงแล้วล่ะค่ะคุณหมอ มีอะไรเพิ่มเติมช่วงท้ายไหมคะคุณหมอศิดาพันธ์ยุตบุตรค่ะนายแพทย์เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือช่วงนี้โรคโควิดก็ยังไม่ได้หายไปจากประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเรายังต้องดูแลตัวเองอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะประกาศว่าโรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ยก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่ไม่ว่าจะต้องสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆหรือว่าการเว้นระยะห่างค่ะการวัคซีนก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เป็นโรคนั้นแต่ว่า จะทำให้ความรุนแรงของโรคลดลงแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือการทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีไม่ว่าการรับอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายที่เหมาะสมการได้อากาศที่ดีและการมีอารมณ์ที่เหมาะสมการนอนหลับพักผ่อนที่ดีก็จะทำให้สุขภาพเรามีแข็งแรงขึ้นค่ะและป้องกันโรคได้
ค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะขอบคุณค่ะคุณหมอสิทธพันธ์ยุตบุตรนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกแสงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมกับทีมงานคุณหมอจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่นะคะก็มีคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพเป็นผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ดูแลอยู่นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ถ้าเป็นเรื่องโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ฝาสีแดงสำหรับเด็ก ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและรับชมขอบคุณคุณหมอสิดาพันธ์ยุตบุตรนายแพทย์เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะคุณหมอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพก็เสี่ยงเหี่ยพอดีปากันได้ก็วันจันทร์หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเยี่ยมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงานเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
แม่งามเนื้อเนื้อนวลเสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย
เขามาเข้าแล้วสิเอ่ย
ขอให้เรียมอยู่เคียงคู่หมอน จะกอดน้องนอนให้นอนอุ่นเอ๋ยอุ่นเอ๋ย
สาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อลองเรือเที่ยวกันเดือนสิบสองน้องตะลิงรัก จริงกับฝันถ้าพี่น้องน้อยถ้าเอ้ยพี่น้องน้อยเอาหาให้เจี๊ยบเจี๊ยบ ถ้าเจ้าชู้รู้ใจจะฝากรักใครไม่จริงเลยรักเทียมทุกสิ่งทิ้งขว้างเอ่ย
แสงงอนจะอ่อนพี่เอ๋ย
ฉันช่างนำหน้ายังไม่หายเฮว เฮวกรุ้มกริ่มยิ้มคลายไม่อายบ้างเลยหน้าด้าน
หนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อล่องเรือเที่ยวกัน เดือนสิบสองน้องตะลิงรักหนุ่มจริงยิงกับฝันถ้าพี่น้องน้อยถ้าเอ้ยพี่น้องน้อยเอาหาให้เจี๊ยบเจี๊ยบ เจ้าจะงอนคอนไกลจะนั่งคอนใหญ่ให้เรือโค้งเดี๋ยวเรือจะลมจมความเอ่ย
แม่เรือล่มแล้วช่างเอ่ย
แม่เรือเจ้าลมเจ้าจมหายช้า ช้าที่จะโดดน้ำตายใจตามเจ้าเอ่ยตายตามลมสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เรือล่องเรือเกี่ยวกันเดือนสิบสองน้องตะลิงรักจริงยิงกับฝันถ้าพี่น้องน้อยถ้าเอ้ยพี่น้องน้อยเอาหาให้เจี๊ยบเจี๊ยบ
แม่จะเผยน้ำใจดีแต่ลิ้นไฟไม่อายอายน้องไม่สมัครรักพี่เลย
เห็นใจไม่รัก พี่เอ๋ย
น้องเกรงความจืดจะหืนขมเฮว เฮ ว ไม่อยากลงลมคารมชั่วเอ่ยชั่วจริงหนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อล่องเรือเที่ยวกัน เดือนสิบสองน้ำนองตะลิ่งรักหนุ่มจริงจริงกับฝันจ้าพี่นางน้อยจ้าเอ้ยพี่นางน้อยเอาอาให้เกียบเกียบ